รายก๋านตะวันแดงปากิ๋นปาแอ่ว คลิปนี้เสนอต๋อน ของกิ๋นบ้านเฮา ทำครัวแบบบ้านๆ เยียะกิ๋นกั๋นง่ายๆ สไตล์ลูกทุ่ง ต๋ามวิถีชีวิตของคนบ้านเฮา ติดต๋ามชมได้เน่อเจ้า
ตอนนี้เฮากำลังตำปูอยู่นะครับ ตำเพื่อจะเอากรองเอาน้ำมันนะครับ เฮาจะผสมน้ำแล้วกรองเอาแต่น้ำมันนะครับ เฮาตำเสร็จแล้วนะครับ เฮาก็เอามาผสมน้ำ แล้วก็คนนะครับ คนทั่วๆ เดี๋ยวเฮาจะกรองนะครับ เอากากมันออก เอาแต่น้ำมันไปแก๋งนะครับ
รายการตะวันแดงปากิ๋นปาแอ่ว ฮีตฮอยบ่าเก่า เฮาคนเมืองเหนือ จ้วยกั๋นอนุรักษ์ฮักษาของกิ๋นบ้านเฮา สูตรเด็ดล้านนาตวยกั๋นเน่อเจ้า ลองทำผ่อเน่อปี้น้องอาวอา จ้วยกั๋นฮักษาของกิ๋นบ้านเฮา จ้วยกั๋นไลก์ จ้วยกั๋นแชร์ กดถูกใจ๋ กดติดต๋ามตวยเน่อเจ้า
ตอนนี้เรากำลังจะคั่วข้าวนะครับ เพื่อจะแปลงทำเป็นข้าวคั่วนะครับ เอาใส่แกงปู ข้าวคั่วนี่ต้องใช้ข้าวเหนียวนะครับ หรือว่าข้าวนึ่งทำนะครับ จะได้หอมนะครับ คั่วข้าวนี่เราต้องคั่วให้ออกไม่ไหม้น้อยนะครับ ให้ออกเหลือง ออกสีน้ำตาลเลยนะครับ มันถึงจะได้หอม ข้าวคั่วนะครับ ตอนนี้เขาตำข้าวคั่ว นะครับ เพื่อจะให้น้ำซุปแกงปูเนี่ยเข้มข้นนะครับ และหอมข้าวคั่ว ตำจนละเอียดเลยนะครับ กันหั่นใส่แสน
ผงชูรสก็ใส่
ไปได้กับเพื่อจะปรุง
ไข่เนี่ยมันก็ใส่อ่ะ ใส่แถวไข่เนี่ย
ตอนนี้เราจะมาตำน้ำพริกกันนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีพริกนะครับพริกแห้ง หอมขาวนะครับ แล้วก็ ตะไคร้นะครับ แล้วก็ กะปินะครับ เดี๋ยวมาลงมือกันตำกันเลยนะครับ
รายการตะวันแดงปากิ๋นปาแอ่ว ฮีตฮอยบ่าเก่า เฮาคนเมืองเหนือ จ้วยกั๋นอนุรักษ์ฮักษาของกิ๋นบ้านเฮา สูตรเด็ดล้านนาตวยกั๋นเน่อเจ้า ลองทำผ่อเน่อปี้น้องอาวอา จ้วยกั๋นฮักษาของกิ๋นบ้านเฮา จ้วยกั๋นไลก์ จ้วยกั๋นแชร์ กดถูกใจ๋ กดติดต๋ามตวยเน่อเจ้า
พอน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็จะใส่พริกที่เราตำลงไปนะครับ น้ำข้นขนาดเลยนะครับ ปู แกงปูนาแบบบ้านๆ แกงปูวันนี้นะครับ เราจะใส่ผักกาด ตวยนะครับ ผักกาดดอก แล้วก็หน่วยถั่ว ถั่วบะแปบ ถั่วพูนะครับ รวมถั่วนะครับ ถั่วฝักยาว เอาก้าเม็ดในมันนะครับ แล้วก็ผักป้อมต้นหอม แล้วเราก็จะใส่ หน่วยนะครับ หน่วยถั่ว รวมนะครับ ถั่วต่างๆ นะครับ เราใส่ผักกาดเพิ่มเข้าไปนะครับ เพื่อจะได้มีรสชาติความหวานของผักด้วย ใส่ชูรสเข้าไป 1 ช้อน เปื้อนๆ ตี้บ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าน้ำปูกับน้ำผักกาดก็ตึงหวานนะครับ ตามด้วยข้าวคั่ว พอดีจะใส่ไอ้ผักขี้หูดนะครับ พอดี ไปตลาดมันบ่มีนะครับ ก็เลยใจ๊ผักกาดแทนเอา ถ้าใส่ผักขี้หูดนี่ยิ่งอร่อยนะครับเปื้อนๆ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ด้วยนะครับ ใส่ไข่นี่ประมาณสองฟอง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ใส่ต้นหอมผักชีเป็นอันเสร็จนะครับ เราใส่ไข่ <coughs> เพื่อความเข้มข้นนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเขาก็ใส่ ผักป้อมต้นหอมนะครับ
กับข้าวเสร็จแล้วนะเจ้า ขอเชิญทุกท่านมากินข้าวด้วยกันนะเจ้า รายการตะวันแดงปากิ๋นปาแอ่ว ฮีตฮอยบ่าเก่า เฮาคนเมืองเหนือ จ้วยกันอนุรักษ์ฮักษาของกิ๋นบ้านเฮา สูตรเด็ดล้านนาตวยกันนะเจ้า ลองทำผ่อเน้อปี้น้องอาวอา จ้วยกันฮักษาของกิ๋นบ้านเฮา จ้วยกันไลก์ จ้วยกันแชร์ กดถูกใจ กดติดตามตวยนะเจ้า ขอบคุณที่รับชม ช่วยกันไลค์ ช่วยกันแชร์ กดถูกใจ Subscribe นะคะ